สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดีพบกับ LT Vision ลาว ไฟเขียวใช้ชุดทดลองโควิด -19 แบบรวดเร็ว มีข่าวออกมานะครับว่าตอนนี้ประเทศลาวได้อนุมัติการใช้ชุดทดสอบโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด -19 แบบรวดเร็วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เคยถูกสั่งห้ามให้ใช้ในประเทศ และเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับท่านพรประดิษฐ์สังไสยราชหัวหน้าศูนย์วิเคราะห์และระบาดวิทยาแห่งชาติสังกัดกระทรวงสาธารณสุขลาวได้แถลงครับว่าการใช้ชุดทดสอบแบบรวดเร็วมีประโยชน์มากมายครับเช่นได้ผลตรวจภายใน 15-20 นาทีโดยไม่ต้องอาศัยห้องปฏิบัติการและใช้งานได้สะดวกครับอย่างไรก็ดีครับท่านพรประเสริฐยังได้ระบุครับว่าประเทศลาวจำเป็นต้องตระหนักถึงข้อจำกัดของชุดทดลองแบบรวดเร็วนะครับเช่นผลตรวจไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็การทดสอบที่ต้องใช้ในสภาวะแวดล้อมที่มีอุณหภูมิ 30 องศาเซลเซียสหรือต่ำกว่านะครับโดยผลทดลองอาจจะไม่น่าเชื่อถือหากทดสอบในพื้นที่อุณหภูมิสูง ขณะเดียวกันครับการกำจัดขยะของเสียทางการแพทย์อย่างเหมาะสมจะเป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่นะครับเนื่องจากผู้ใช้ชุดทดสอบดังกล่าวจะต้องเข้าใจวิธีการทิ้งชุดอุปกรณ์อย่างถูกต้องเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเพิ่มเติมของโรคโควิด -19 ครับท่านพรประเสริฐได้เสริมครับว่าประเทศลาวจะอนุมัติการใช้ชุดทดลองแบบรวดเร็วที่ผ่านการรับรองจากองค์การอนามัยโลกหรือ WHO และถูกบรรจุในบัญชีการใช้งานฉุกเฉินขององค์กรครับก็คอยฟังข่าวกันนะครับว่าจะให้เริ่มมีการใช้เมื่อไหร่นะครับซึ่งการใช้งานจริงๆแล้วในไทยก็มีการใช้งานอยู่นะครับก็ไม่ยุ่งยากเท่าที่ควรนะครับขอให้ศึกษานิดนึงนะครับแต่สำคัญอย่างที่ได้บอกครับว่าการทิ้งนะฮะต้องทิ้งให้ถูกต้องไม่อย่างนั้นเนี่ยคนอื่นอาจจะติดเชื้อได้นะครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
ฝากกดติดตามกดแชร์กดีไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายด